FDG สวัสดีครับผมโยโย่ก็วันนี้จะมาแกะกล่องเป็นไมค์ Synco นะครับผม Synco ก็เป็นแบรนด์จากเขาว่าเป็นแบรนด์จากจีนนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ได้พัสดุมาแบบนี้เลยนะครับ ก็จากขนส่งเอกชนนะ เดี๋ยว <coughs> เรามาแกะกันดูว่าข้างในจะเป็นแบบ ยังไงนะครับผมซึ่งที่ตัวที่ผมสั่งมาเนี่ยมันเป็น รุ่น G1A1 นะครับผมก็1ตัวรับ1ตัวส่งนั่นแหละ นะครับก็ โอเค นี่เอาไว้ก่อน อันนี้จะเป็นใบสั่งสินค้านะครับผมก็ห่อมาอย่างดีนะครับผมห่อมาอย่างดี มีเขาเรียกว่าอะไรบับเบิ้ล ห่อมา เดี๋ยวลองแกะดูข้างในก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที่เป็นกระแส แต่ว่าทีนี้ผมถอยมาช้าเกินไปเพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ แต่ก็ลองสั่งมาดูก่อนก็ซีลมาอย่างดีนะครับผมมีพลาสติกซีลมาหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมตัว Synco รุ่น G1A1 นะครับผม1 transmitter แล้วก็ receiver นะครับเดี๋ยวเราแกะกันก่อนเลยเนาะ ใครที่กำลังมองหาเป็นไมค์แบบนี้ดูอยู่นะฮะ ก็ เผื่อเอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับในการทำสายคอนเทนต์อะไรพวกนี้นะ จริงๆก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรสักอย่าง <laughs> แต่ก็ไม่แน่ครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากที่ ขยายกิจการอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะมีการทำรีวิว เป็น ร้านกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูก่อน โอเคกล่องก็โอ้มี hard case ด้วยข้างใน ก็เหมือน ตามที่เขาลงกันไว้นั่นแหละ ข้างในก็จะประมาณนี้ ก็จะมีใบ user manual นะครับผม มีใบคู่มือมาให้เป็น Synco A1 G1A1 นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบ เชื่อมต่อกับ กล้องนะครับผมซึ่งวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะมี เวลา ไป test หรือเปล่าซึ่งระยะเข้าเคลมไว้ประมาณ150เมตรเราคงจะไม่ถึงขนาดนั้นเวลาเราโอ้150เมตรนี่ไกลมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องนะครับผมแกะออกมาจากกล่อง ก็จะได้ตัวนี้มานะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง กล่องก็เป็นกล่อง นี่ครับผมเป็น กล่องเป็น hard case นะครับผมก็เอาไว้ พกพา นะครับผมอย่างเช่น เหมือนอย่างนี้เลยนะ เหมือนอย่างตัว GoPro นี่ก็เป็นกล่อง hard case เหมือนกันนะครับผม เนี่ย โอเค มาซิปก็ มีโลโก้ของ Synco แปะไว้ตรงนี้ ออกมาโอเค ข้างในก็จะมีอยู่อย่างนี้เลย นะครับผมเป็นไมค์ตัวกระจิ๋วอย่างนี้เลยนะครับผมก็มี1 transmitter แล้วก็1 receiver นะครับผม ก็ transmitter ก็คือตัวส่งตัวรับก็ตัวนี้เอาติดกับ จะเป็นกล้องหรือว่าเป็น ตัวสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับผม <coughs> ตัวนี้นะ ก็ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่ข้างหน้าอยู่เลยนะSynco โอเค เรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันว่ามันมีอะไรให้บ้าง ก็ห่อพลาสติกมา อย่างดีเหมือนกัน นะครับผมดีหรือเปล่าดีดีอยู่นะ <laughs> เราตอนเราแกะออกนี่แหละมันจะไม่ดีอ่ะ <laughs> โอเคข้างในก็จะปีประมาณนี้ นะครับผม1สาย TRS นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ TRS ก็คือตัวที่มันมี2ขีดแบบนี้ นะครับตัวที่2ขีดแบบนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น2ขีดเหมือนกันก็จะเป็น ที่สังเกตก็คือจะมีสายม้วนๆงอๆอย่างนี้มาให้สาย เอาไว้ใช้กับพวก กล้องนะครับผมกล้องถ่ายรูป นี้สาย TRS นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จนะครับผมก็จะเป็นข้างหนึ่งก็จะเป็น USB Type C นะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น USB ธรรมดานะครับผมตัวนี้ เอาไว้ชาร์จนะครับผม มันโฟกัสที่หน้า ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> ก็เป็นสาย Y นะเป็นสาย Y ก็คือ รูปตัว Y นั่นแหละ ข้างหนึ่งก็จะเป็น แฉกออกมาสองข้างเป็น USB Type C นะครับผมเป็นแบบนี้นะ Type C นะ อย่างนี้แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น USB ธรรมดานะครับเอาไว้เสียบชาร์จแล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวเล็กๆข้างหนึ่งก็จะเป็นตัว TRS แล้วก็เป็น TRS สำหรับเสียบสมาร์ทโฟนนะครับผม ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นไมค์ลาวาเลียนะ ไมค์ลาวาเลียก็คือเอาไว้เสียบตรง transmitter ถ้าสมมติว่า เราไม่ต้องการที่จะพกอย่างเงี้ยเหน็บตรงเนี้ยนะ ก็เอาตัวเนี้ย ตัวที่เป็นขั้วTRS กับข้างหนึ่งเป็นหัวไมค์ลาวาเลียเนี่ย เสียบเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็เอาไมค์ขึ้นมาเหน็บเหมือนอย่างเงี้ย ไมค์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นไมค์ Boya นะครับผม BY M1 นะครับ แล้วหลังจากนั้นอีกซองนึงยังไม่หมดนะอีกซองนึง คือจะมาลองดูประสิทธิภาพไมค์ว่าอันไหน มันดีนั่นแหละ อ่ะก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวกันลมมาให้นะครับผมสำหรับเสียบนะฮะ แล้วก็ตัวกันลมของ ไมค์ลาวาเลียนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย ในซองท้ายสุดก็จะเป็น อันนี้ ก็จะมีเข็มจิ้มนะครับผมเข็มจิ้มสำหรับเอาไว้ reset สัญญาณถ้าเกิดว่า เราไปใช้ในพื้นที่ที่แบบ สัญญาณมันชนกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันใช้อยู่ที่ย่าน 2.4 กิกะเฮิรตซ์ถ้าสมมติว่าที่ที่มันหนาแน่นนะคนใช้เยอะๆอย่างเงี้ย สัญญาณมันชนกันนะครับเราก็ใช้เข็มนี้เข็มอย่างนี้เลยนะเข็มจิ้มซิม นะครับ ทั่วไปเหมือนของพวกโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับผมก็จิ้ม reset สัญญาณไปที่ตัวนี้นะ ตัวนี้ตรงนี้นะมันจะมีคำว่า reset อยู่แล้วก็เข็มนี้จิ้มเข้าไปประมาณนั้นซึ่งเราก็ยังไม่เคย reset นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเบื้องต้นกันดูว่าอาจจะใช้ร่วมกับตัวกล้อง ที่เราจะใช้ทดสอบกันวันนี้ก็จะเป็น Panasonic Lumix G100 นะครับผมก็ ลองดูว่าประสิทธิภาพการทำงานของตัว Synco นะครับผม G1A1 นะครับผมโอเคมีสับสนเล็กน้อยโอเคก็มีประมาณนี้ก็มี hard case ก็หมดละไม่มีอะไรละ hard case เนี่ยตรงนี้มันจะมีตัวที่ใส่นะ ตัวที่สำหรับใส่เป็น ใส่ของใส่อะไรอย่างเงี้ยใส่ตัวพวกสายพวกเนี้ยฮะก็สามารถรวมกันไปใน hard case นี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูสักเล็กน้อยนะครับผมก็ระยะไม่ถึง150เมตรนะเอาพอประมาณพอละ ลองดูก่อนว่ามันมีแบตหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนนะโอเคครับ อัดอยู่เนี่ยเป็น iPhone 12 Pro Max นะครับผมก็ประสิทธิภาพก็ประมาณนี้นะครับผมทดสอบ 1 2 3 4เดี๋ยวผมลองเกาไมค์ดูนะ ก็เดี๋ยวนี่ปกเสื้อดู ทดสอบ 1 2 3 4 1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับผมเสียงสำหรับ ไมค์ Synco กับ สมาร์ทโฟนนะครับผมตัวสมาร์ทโฟนของที่เป็น iPhone เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึง ก็คือว่าสำหรับผมนะสำหรับผมก็คือว่าตัวแจ็คหางหนูที่ผมเรียกว่าแจ็คหางหนูเพราะมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาที่เป็น Lightning กัน มันจะ ไม่ติดฮะ อ่ะผมมีแจ็คหางหนูแบบที่เป็น ตัวนี้คือผมเรียกมันว่าเป็น third party แล้วกัน คือตัวเนี้ยไม่ว่ามันจะใช้กับงานอะไรมันจะไม่ติด ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเสียที่แจ็คหรือเปล่าหรือว่าอะไร แต่ถ้าเป็นตัว iPad เนี่ย third party ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้เป็นตัว Lightning ที่เป็นแจ็คหางหนูแบบนี้ นะครับแปลงตัวแปลง 3.5 เข้า Lightning นั่นแหละ เป็นของแท้จาก Apple แทนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลอง เสียบเป็น ตัวไมค์ลาวาเลียที่แถมมานะครับผม เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ นี่นะตอนนี้ผมใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ เก่าโอเค เดี๋ยวผมเสียบไมค์เข้าไปตรงช่องไมค์นะครับ โอเคเสียงน่าจะมีมาตรงนี้แล้วล่ะ ตรงนี้ลองเกาตรงนี้ดู อ่ะกับเกาตรงนี้ เสียงน่าจะมาตรงนี้แล้วเป็นไมค์ ลาวาเลียนะครับผมที่แถมมากับตัว Synco นะครับผม Synco นะครับ G1 A1 นะครับผมรุ่นนี้เป็น1 transmitter 1 receiver ก็ทดสอบอันที่ 1 โดยสมาร์ทโฟนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบ กับกล้อง Panasonic Lumix G100 กัน ไป แล้วครับผมก็คราวนี้เราจะมาทดสอบดู ประสิทธิภาพของเจ้าไมค์ Wireless Synco นะครับผมG1 A1 นะครับผม 1 ตัวรับ 1 ตัวส่งดูว่าระยะมันจะได้จริงๆมันก็เดี๋ยวผมจะเดินออกไปเรื่อยๆนะระยะมันก็ ผมจะลองระยะที่ไม่ไกลมากสักเท่าไหร่นะครับผมเอาในการใช้งานจริงซะมากกว่านะครับผมเพราะจริงๆในเฟรมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ผมก็จะยืนพูดอยู่ตรงนี้นะครับผมเรามาดูกันที่ ประสิทธิภาพของเจ้า Synco G1 A1 นะครับผม คือจริงๆเขาเคลมมาให้ระยะการส่งเนี่ยถึง150 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เราใช้จริงมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะมันก็ประมาณสัก10 เมตร 20 เมตรอะไรอย่างเงี้ยคือมันเพื่อไม่ให้มันมีการเกะกะของสายถ้าเป็นไมค์ลาวาเลียอย่างเดียวที่เป็นไมค์อย่างตัวอย่างที่เมื่อกี้ผมใช้เป็นไมค์โบย่าใช่ไหม มันก็จะมีสายเกะกะ นะครับ ทำให้การเดินไปเดินมาข้างหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเคลื่อนไหวมี movement ที่ ลำบากมากขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนั้น ในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ8ชั่วโมงนะครับผม ข้างหลังผมนี่ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมานะบ้านอยู่ติดถนนนะครับผม ก็จริงๆมันมีหลายสีนะแต่จริงๆสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็น ตัวสีดำนะครับผมแล้วก็ video input เป็น 3.5 โอเคอันนั้นเรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เราจะลองประสิทธิภาพการ ใช้งานร่วมกับไมค์ลาวาเลียที่เข้าแถมมานะครับผมก็จริงๆตัวนี้ ผมเสียบไว้กับตัว transmitter ไม่ได้มีตัวกันลมนะเดี๋ยวผมขูดให้ดู ประมาณนี้ นี่เกา เดี๋ยวเราจะลองเสียบ ตัวไมค์ลาวาเลียที่เขาให้มานะครับผม เสียบเข้าไปตรงช่องคำว่าไมค์นะ ก็จะเป็นแจ็คนี่แหละ แจ็คตัว TRS นะครับผมไม่ใช่ TRS นะ ก็จริงๆมันก็มีอันเดียวแหละ ทดสอบก็ทดสอบ 1 2 3 4 นี่เป็นการทดสอบไมค์ลาวาเลียที่ติดมากับ ชุดไมค์ wireless Synco นะครับผม G1A1 นะครับผมก็ไม่ทราบว่า คุณภาพเสียงเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมลองเอาหนีบปกเสื้อนิดนึงนะ ตอนนี้ผมอยู่ไกลกล้องไงก็เลยไม่เห็นว่าแถบตัว volume มันเด้งขึ้นไปเท่าไหร่อาจจะดังหรืออาจจะเบาอาจจะเบาเกินไปหรืออาจจะดังเกินไปอะไรอย่างนี้เพราะปกติผมตั้งไว้ที่ประมาณ-2 -3 เดซิเบลอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองหนีบก่อนนะ ก็ มันก็จะใช้งานประมาณนี้ครับแล้วเราก็เอาไอตัวที่เป็น transmitter เนี่ยหนีบไว้ตรงไหนก็ได้ หนีบไว้อย่างนี้ก็ได้เพื่อไม่ให้มันเกะกะอีกทีหนึ่งมันก็จะไม่มีสายข้างหน้าปกติเราใช้เป็นพวกไมค์ ลาวาเลียธรรมดาครับผมอย่างยกตัวอย่างอย่างโบย่าอะไรเงี้ยสายมันยาวยาวโคตรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกะกะ นะครับเกะกะเวลาเราเดินไปเดินมาจะมีสะดุดสายได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ลดขั้นตอนลงมาเป็นเหลือแค่ หนึ่งตัวรับหนึ่งตัวส่งนะครับผมเพราะเราไม่เน้น มี เขาเรียกแขกรับเชิญนะครับเรามีพิธีกรคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้1ตัวรับ1ตัวส่ง1 transmitter 1 receiver นะครับผมก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะสำหรับไมค์ Synco นะครับผม Synco ก็ไปหาทิมหาตำกันได้นะครับผม ก็ยังไง ประสิทธิภาพประมาณนี้นะครับผมประสิทธิภาพกล้องอาจจะไม่เท่าประสิทธิภาพไมค์นะกล้องที่ผมใช้ถ่ายวันนี้ก็เป็น Lumix นะ Panasonic G100 นะครับผม ก็จริงๆก็มีรุ่นใหม่ออกมาเยอะแล้วนะแต่ว่าเราก็ยัง <laughs> ใช้กล้องเดิมอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองถอดตัว ไมค์ลาวาเลียวนะ ลืมเกาเลยลืมเกาไมค์มาลาวาเลีย ประมาณนี้ จะให้รู้ว่าเรากำลังใช้ไมค์ลาวาเลียอยู่นะ ถอดออกโอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวหนีบไปที่ปกเสื้อเหมือนเดิม คอเสื้อไม่ใช่ปกเสื้อ คอเสื้อเหมือนเดิมมันก็มีผมลืมบอกไปมันจะมีไฟแสดง สถานะว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่มันจะเป็นไฟตัวสีน้ำเงินนะฮะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นไฟตัวสีน้ำเงินที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ประกอบกับที่หัวกล้องเนี่ยเราเสียบเข้าไปตรงฮอตชูของกล้องเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าไฟแสดงสถานะว่าเฮ้ยมันกำลังทำงานได้ มันกำลังเชื่อมต่อคอนเน็กกันอยู่นะอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ จบไปแล้วครับสำหรับไมค์ Synco ฝากไว้ด้วยนะครับ FDG